ต่างชาติที่มาขุดแร่โพแทส เขาต่อสู้กันโดดเดี่ยว ที่ผมได้ลงไปเข้าค่ายตะกี้นี้นะครับเขาต่อสู้กันโดดเดี่ยวเขาไม่ชนะหรอก เพราะว่าเขาต่อสู้กันโดดเดี่ยวผมติดใจบทกวีของอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ตรงท่อนหนึ่งที่ว่า ถ้าเรารวมกันไหลบ่าเราจะแข็งแกร่งกว่ามหาหิน แร่โพแทสที่อยู่ในอีสานนี่มีมากครอบคลุมทั้งจังหวัดอุดรธานีมหาสารคาม ที่โคราชเราก็มีที่บัวใหญ่ แล้วทำไมต้องลุกขึ้นสู้เฉพาะที่อุดร ทำไมที่บัวใหญ่ไม่ลุกขึ้นสู้เพราะว่าที่บัวใหญ่ก็มีโพแทสเหมือนกัน ลุกขึ้นสู้ทั่วอีสานเนี่ยมันน่าจะ มีพลังมากกว่าสู้อย่างโดดเดี่ยวที่อุดรนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ คณะอาจารย์นี้ออกนอกรั้วมหาลัยมั่ง นักศึกษาก็จะได้ออกตาม เพราะว่าที่สอนในห้องเรียนนั้นเขาสอนในเนื้อหาในหนังสือมันไม่มีเรื่องข้างนอกเรื่องประเด็นที่เป็นการเคลื่อนไหวในสังคมนั้นมาพูดทำให้มันเรียนการเรียนการสอนมันไม่สนุกผมนั่งเงียบเหงาอยู่ในห้องเรียนมันไม่ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถามชื่อก่อนชื่ออะไรอะ
บอกเลขที่ได้ไหมจะได้ให้คะแนนถูกใช่ไหม
ไม่ บังอาจวิจารณ์ฐานะอันศักดิ์สิทธิ์และอ้างว้างของเรา
มีอีกไหมครับเดี๋ยวเราจะตอบพร้อมกันทีเดียวเลยครับ ถ้าไม่มีนะครับผมจะกลับมาที่คำถามนะครับสรุปได้ประมาณ 4-5 คำถามเดี๋ยวเอาคำถามแรกก่อนนะครับท่านวิทยากร ทั้ง4ท่านนะครับก็จะได้ช่วยกันนะครับ คำถามของคุณมาลินีนะครับถามว่า ทำอย่างไรจะให้ภาคประชาชนเนี่ยตื่นตัวหรือเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างที่อาจารย์สมเกียรติพาทำก็มีแค่ 200-300 คนจริงๆกระบวนการตรงเนี้ยณโคราชเราขณะนี้มีกระบวนการที่สร้างความตื่นตัวของพี่น้องประชาชนพอสมควรและเราก็โชคดีนะครับท่านอาจจะมาคนสุดท้ายแต่ว่าท่านเป็นผู้นำตรงนี้ในการสร้างความตื่นตัวในทางการเมืองเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายสิครับว่าทำยังไง
ครับขอบคุณฮะ คือผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับเพราะว่า รัฐบาล thaksin เนี่ยทำให้เห็นชัดขึ้น เพราะว่าเราพูดกันบ่อยแล้วว่าตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ อาจจะยกเว้นรัฐบาลของท่านปรีดีพนมยงค์นะ ที่มีความพยายามจะทำให้ประชาชน นะครับมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้ประชาชนค่อยๆรวมตัวกันได้เข้มแข็งขึ้น แต่คุณ thaksin เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เห็นชัดว่าประชาชนนั้นเนี่ยนอกจากจะถูกทำให้อ่อนแอเหมือนรัฐบาลที่ผ่านๆมาแล้ว ยังมอมเมาแล้วก็ฝังลงไปเลยฝังประชาชนลงไปใต้ดินนะครับด้วยนโยบายประชานิยมต่างๆนะฮะ ตอนนี้นโยบายประชานิยมเนี่ยชัดเจนแล้วครับว่ามีปัญหาเยอะและทุกคนก็หวนคิดไปถึงเรื่องอาร์เจนตินา ที่ช่วงใหม่ๆที่ทหารยึดอำนาจใหม่ๆเนี่ยเรียกหาแต่เปรอง นะครับแต่ตอนนี้หลังจากที่ล่าสุดนี้ใครติดตามข่าวจะเห็นว่า มี อาร์เจนตินาในโดยเฉพาะในเมืองหลวงนี่นะครับกรุงบัวโนสไอเรสนี่นะฮะ ปรากฏว่าประชาชนเนี่ยออกมานอกบ้านแล้วระบบมันพังทลายหมด นะครับฉะนั้นผมคิดว่าการทำให้ประชาชนเข้มแข็งเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยเลยก็ว่าได้
ครับแล้วทำยังไงครับทีนี้
ทำยังไงนั่นคือปัญหาครับว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าประชาชนเนี่ยงงกันหมดว่าจะทำอย่างไร
สิ่งที่คุณหมอกำลังทำอยู่เนี่ยกับภาคีผมว่าก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เข้มแข็งแล้วคุณหมอทำยังไงนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับถูกฮะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ผมบอกว่า แนวรบสุดท้ายของสังคมเลยนะในการที่
ครับ
จะต่อต้านการรุกรานจาก ต่างชาติที่กำลังจะเข้ามากอบโกยเนี่ยแนวรบสุดท้ายอยู่ที่ท่านเมื่อท่านแรกที่ขึ้นพูดก็ ถิ่น
ครับ
บวกกับประชาชนในท้องถิ่นนะฮะ นั่นคือ ถ้าแนวรบนี้พังทลายหมดอบต.อยู่ในเงื้อมมือของนักการเมืองระดับชาติและผูกโยงใหญ่กันหมด
ครับ
พังหมดเลย
ครับ
นะครับในที่สุดแล้วนักการเมืองระดับชาติก็ไปขึ้นต่อต่างชาติ หมายเอื้ออำนวยต่างชาติเข้ามา ดัง ไรให้ องค์กรปกครองท้องถิ่นถ้าเป็นอิสระจริงนะครับและทำให้ประชาชนในชุมชนเลยเข้มแข็งขึ้นมาผมยกอย่างเรื่องโปแตสที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะที่ กิ่งอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนั้นเนี่ยครับประชาชนเขายอม พลีชีวิต
อืม
เพื่อสู้กับบริษัทอิตาเลียน thai แต่อย่างที่น้องว่าเนี่ยไม่สำเร็จหรอก นะครับแม่ลูกแฝดถูกจับเข้าคุกไปให้นมลูกในคุกอย่างเงี้ย
อืม
นะครับอำนาจรัฐมันสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยรัฐธรรมนูญของท่านการุณที่กำลังจะออกเนี่ยต้องมีพื้นที่ สำหรับประชาชนว่าเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับมันจะต้องทำพร้อมกัน ตั้งแต่ออกกฎหมายตั้งแต่ประชาชนในชุมชนลุกขึ้นมา
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องขยะ
ครับ
นะครับมีคนถามว่าตอนที่เราไปยื่นจดหมายประท้วงสถานทูตสิงคโปร์เมื่อจันทร์ที่แล้วเนี่ยนะถามว่าพวกอีสานมาทำไม
อืม
ทำ เราบอกว่าเราเป็นคนอีสานรักแผ่น เป็นเจ้าของแผ่นดินของประเทศนี้นะครับดังนั้น ที่จะไปทุกแห่งในประเทศนี้
ครับ
เพื่อที่จะบอกว่าท่านกำลังรุกรานที่กรุงเทพก็คือรุกรานทั้งประเทศวางระเบิดกทม8จุดก็คือวางประเทศไทยทั้งหมด นะครับ